สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นการ ดูดวงตลอดชีวิตของชาวราศีมังกรนะคะโดยเป็นการดูจากดาวที่อยู่ประจำนะคะของราศีนั่นเองที่มีอิทธิพลหรือส่งผลต่อชะตานะคะการดูโหราศาสตร์แบบดวงตลอดชีวิตนะคะจะมุ่งเน้นเรื่องอุปนิสัยนะคะลักษณะของดวงดาวมีความหมายว่าอย่างไรและส่งผลต่อนะคะ นิสัยนะคะพฤติกรรมหรือพื้นดวงโดยทั่วไปของชาวราศีมังกรนะคะเดี๋ยวเราไปดูความหมายของดาวเสาร์กันค่ะหมายเลขเจ็ดนั่นเองมีความหมายแบบไหนนะคะและก็ตามด้วยการทำนายพื้นดวงโดยอิงจากดาวที่มีอิทธิพลนะคะให้ความหมายแบบไหนบ้างนะคะนี่ก็คือสำหรับการดูโหราศาสตร์ในวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปดูนะคะสิ่งหนึ่งค่ะนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาไม่ว่าจะเข้ามาด้วยการตั้งใจดูหรือนะคะเข้ามาด้วยเหตุบังเอิญก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งค่ะการดูโหราศาสตร์นะคะเป็นเพียงแค่การเก็บสถิติทั่วไปเท่านั้นนะคะเพราะมันไม่ได้เจาะดวงชะตาของเราค่ะสิ่งหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าตรงไหนที่เป็นจุดแข็งและตรงกับเราค่ะนะคะให้นำสิ่งนั้นออกมาใช้เยอะๆค่ะอะไรที่เป็นด้านบวกอะไรที่เป็นด้านดีนะคะถ้าเราใช้มันเยอะในชีวิตของเราเราก็จะประสบความสำเร็จง่ายเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะเพราะโหราศาสตร์เนี่ยอุปนิสัยของคนดูผ่านดวงดาวมันมีการเก็บสถิติสองด้านเสมอก็คือด้านบวกกับด้านลบนะคะหรือจุดแข็งจุดอ่อนอะไรที่เป็นจุดแข็งเราใช้เยอะเราก็สำเร็จไวนะคะและมักจะนะคะทำให้เราค่ะมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตแต่หากเรานะคะ ใช้ในส่วนของจุดอ่อน หรือใช้ในส่วนของ พลังลบที่มีในอุปนิสัยของเรานะคะมากนะคะสิ่งนั้นก็ส่งผลต่อชีวิตเราเช่นเดียวกันค่ะนะคะฉะนั้นนะคะด้านลบให้ควบคุมและระมัดระวังค่ะนะคะหรือจุดอ่อนนะคะจุดอ่อนตรงนี้นะคะดิฉันก็จะมีนำมาแบ่งปันนะแบ่งปันผ่านดวงดาวด้วยนั่นเองดวงดาวที่มีอิทธิพลนะคะนี่ก็คือสิ่งที่จะบอกก่อนเสมอนะคะเราไปดูความหมายของดาวค่ะที่มีอิทธิพลก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะคะความหมายตามโหราศาสตร์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะที่ดิฉันจะนำมาแบ่งปันนะคะซึ่งเป็นตำราที่มีอันยาวนานค่ะเป็นศาสตร์ของไทยเราผสมผสานกับศาสตร์ของตะวันตกนะคะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันจะหยิบยกขึ้นมาก็จะอ้างถึงเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะของตะวันตกอยู่ด้วยนะคะเพราะตำรานี้มันผสมผสานของไทยเราด้วยและก็ของตะวันตกอยู่ด้วยนะคะเรามาดูในเรื่องของดาวเสาร์ค่ะ ความหมายโดยทั่วไปของดาวเสาร์นะคะจะหมายถึงโครงสร้างหลักฐานของสิ่งต่างๆความอดทนระเบียบวินัยความทุกข์การรอคอยมวลชนเกษตรบ้านที่อยู่อสังหาริมทรัพย์มนุษย์ภูมิเทวดาภูมิมนุษย์และเทวดาบุคคลหมายถึงผู้ใช้แรงงานช่างก่อสร้างนักวางแผนสัปเหร่อผู้คุมนะคะรวมถึงนะคะ ถ้า พูดถึง มิติอื่นก็จะหมายถึงยักษ์ทันพญานาคราชลูกเทวดาเทวดาผู้รับใช้ทั่วไปเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนนะคะเวลามีคนมาถามว่าที่บ้านมีผีบ้านมีผีบ้านผีเรือนไหมถ้ามันขึ้นหมายเลขเจ็ดนักโหราศาสตร์ก็มักจะตอบว่ามีนะคะเพื่อนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าที่เจ้าทางนะคะถ้ามีหมายเลขเจ็ดอยู่ในนะคะในสิ่งที่ถามและมันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะนอกจากนี้หมายเลขเจ็ดนะคะถ้าถามถึงทรัพย์สมบัติจะได้รับบ้านจะจะได้บ้านไหมและเกิดเลขเจ็ดก็ นักโหราศาสตร์ก็มักจะทำนายว่าจะได้รับอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือจะมีอสังหาริมทรัพย์นั่นเองเพราะเลขเจ็ดมันหมายถึงอสังหาริมทรัพย์อยู่ด้วยนะคะและก็ยังคงหมายถึงระเบียบวินัยเป็นคนมีระบบระเบียบนะคะอ่านอกจากนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงงานนะบางทีเราจะเห็นว่าคนหมายเลขเจ็ดเนี่ยมักจะทำงานลำบากก็เยอะค่ะมักจะเป็นเกษตรกรช่างก่อสร้างนัก วางแผนนักออกแบบนะคะจะส่วนใหญ่จะทำงานเกี่ยวกับออกแบบก่อสร้างหรือเป็นผู้รับเหมาก็เยอะหรือแม้กระทั่งใช้แรงงานก็เยอะนะคะเพื่อนนะนั่นก็คือ หมายเลขเจ็ดไปปรากฏในชีวิตของใครก็มีทั้งนะคะ คนที่ใช้แรงงานแย่เลยกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะมันต่างกันตรงไหนรู้ไหมคะต่างที่คุณควบคุมพลังงาน ด้านไหนของคุณได้ด้านลบควบคุมอยู่คุณก็นะคะ มีหน้าที่การงานที่สูงขึ้นตามพลังงานของเราค่ะนะคะเรามาดูต่อนะคะความหมายของดาวเพศหมายถึงชายนะเชื้อชาติก็อินเดียซาซาอุดิอาระเบียนิโกลาวนะคะผิวพรรณคือร่างใหญ่กลมใหญ่นะคะสีน้ำเงินเข้มม่วงน้ำตาลเปลือกมงคุดนะคะแร่ธาตุคือตะกั่วค่ะนิสัยสันโดษเรียบง่ายละเอียดรอบคอบเคร่งเครียดมักจะคิดมากนะคะ นะจริตเนี่ยวิตรงวิตกจริตนะก็คือชอบคุ้นคิดวิตกกังวลคิดมากตรงนี้ต้องระวังค่ะเพราะมันตกจริตด้วยนะจริตหมายถึงนะคะข้อมูลเก่าที่ถูกสะสมตั้งแต่เล็กจนโตและรวมถึงข้อมูลในอดีตชาติที่ติดตัวมาด้วยนะคะมันจะติดตัวเรามาอยู่ที่จิตใต้สำนึกของเรานะคะจริตเนี่ยมันเป็นข้อมูลเก่านะคะและนะคะมีนะอยู่ในข้อมูลเก่าเยอะด้วยนะคะมันมันตกวิตกจริตด้านด้านจุดอ่อนนะคะจุดด้านลบนั่นเองต้องระมัดระวังการคิดมาก นะคะฉะนั้นวิธีแก้ค่ะของนะคะละของราศีมังกรนะคะและมีดาวเสาร์อยู่ด้วยก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระค่ะนะคะทำสมาธินั่นเองเมื่อเราทำสมาธิควบคุมการคิดมากของเรานะคะเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะนะคะ เรามาดูต่อค่ะธาตุนะคะธาตุดินนะคะเป็นธาตุดินช่องท้องไร่ท้องนานั่นเองมีสภาพหนัก แข็งนะคะก็เปรียบเสมือนนิสัยเรามักจะเป็นคนแข็งกระด้างหยาบหรือว่าตรงไปตรงมานั่นเองพูด คิดกับคำพูดมักจะตรงกันนะคะสถานที่ก็กรมที่ดินสถานที่ทำเกษตรเรือนจำภูเขาชุมชนและนะคะคนที่มีหมายเลขเจ็ดเหมาะจะทำอะไรดิฉันเคยดูโหราศาสตร์กลุ่มนักธุรกิจนะคะเป็นเจ้าของกิจการอสังหาริมทรัพย์ค่ะและก็รวยด้วยนะคะสิ่งสำคัญค่ะถ้าเราทำในสิ่งที่ใกล้เคียงหรือนะคะสอดคล้องกับตัวเลขก็มักจะประสบความสำเร็จรุ่งมากกว่านะคะเพราะจริตเรามันจะมักจะชอบนั่นเองก็ลองไปดูนะคะว่าเราชอบที่ดินที่อยู่อาศัยหรือไม่นะคะหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับก่อสร้างนะคะนะอะไรที่เกี่ยวกับการเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยลองไปดูถ้าเราชอบนั่นแหละถ้าเราไปทำในสิ่งนั้นมันจะประสบความสำเร็จค่ะและหากเราจะค้าขายก็ให้ค้าขายเกี่ยวกับนะคะกลุ่มวัตถุก่อสร้างต่างๆโครงสร้างนะคะ หลักฐานนะคะพวกนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จง่ายกว่านะคะอวัยวะคือเท้ากระดูกนะคะหัวข้อกระดูกสันหลังม่านนะคะรสก็เปรี้ยวนี่คือความหมายทั่วไปของโหราศาสตร์ไทยนะคะที่ให้ความหมายของดาวเสาร์ไว้นั่นเองเวลานักโหราศาสตร์จะนำเอาไปทำนายนะคะก็มักจะเอาไปขยายความหมายอื่นๆนะคะก็จะเอาความหมายนี้เนี่ยแหละแต่เอาไปขยายไปดูคู่กับดาวอื่นๆประกอบด้วยนั่นเองนะคะเราไปดูความหมายนะคะ อิทธิพลของดวงดาวค่ะที่มีมีต่อราศีมังกรและให้ความหมายชีวิตนะคะให้ความหมายต่อ อาราศีมังกรแบบไหนบ้างนะคะมาอ่านในเชิงการทำนายกันค่ะราศีมังกรนะคะเป็นราศีที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวเสาร์นั่นเองนะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะเป็นครึ่งแพะนะคะและ ครึ่งแพะ แล้วก็นะคะภูเขาครึ่งป่านะคะ ตามความเชื่อของโรมันนะคะจะมีเทพเจ้าประจำนะคะนั่นก็คือเทพเจ้าแห่งเกษตรกรรมนั่นเองผู้สร้างอารยธรรมผู้จัดระเบียบทางสังคมและสร้างความสมานฉันท์ดาวเสาร์ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า ปีตามความนะคะตามเวลาโลกนะคะและเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาวนะคะ จักรราศีได้ครบสิบสองกลุ่มพอดีโดยใช้เวลาประมาณ สองจุดสี่หก ปีซึ่งส่งผลต่อเกณฑ์การใช้ชีวิตในแต่ละด้านนะคะของชาวราศีมังกรนั่นเองอย่างเช่น ความฝันความปรารถนาอาชีพอำนาจการครอบ ครอบครองดาวเสาร์ยังส่งอิทธิพลในเรื่องของความรับผิดชอบต่อหน้าที่ความมีวินัยนี่คือด้านดีนะคะด้านบวกนั่นเองนะคะทำให้คนในราศีมังกรมีความอดทนมีระเบียบวินัยนะคะและนะจะอดทนสูงมากนะคะไม่ว่าจะด้านร่างกายจิตใจค่ะมีความ อดทนต่อความยากลำบากนี่คือข้อดีเลยนะคะฉะนั้นเวลาเขาเจอความลำบากเขาจะไม่กลัวเลยเขาอดทนสูงนั่นเองเผชิญได้ทุกสถานการณ์โดยไม่ปีปากบ่นนี่คือข้อดีเลยนะคะบุคคลที่อยู่ภายใต้อิทธิพลดาวเสาร์มักเป็นคนขี้กังวลนี่คือข้อต้องระวังนะเขาเรียกว่าจุดอ่อนหรือจุดลบของเรานั่นเองก็คือขี้กังวลคือความ ความคิดมากนั่นเองนะคะความคิดมากนะคะ ที่เกี่ยวกับอนาคตและบางครั้งก็มักจะชอบคิดในเรื่องของอดีตนะคะและการวางแผนในระยะยาวในด้านของระบบร่างกายนะคะดาวเสาร์เชื่อมโยงกับโครงสร้างด้านนะคะโครงกระดูกผิวหนังฟันนะถุงน้ำดีม่านเส้นประสาทเวกัสนะคะในช่วงเวลาก่อนการค้นพบดาวยูเรนัสในสุริยะจักรวาลนั้นดาวเสาร์นอกจากจะเป็นดาวประจำราศีมังกรแล้วนะคะยังเป็นดาวประจำราศีกุมด้วยนะคะซึ่งนักโหราศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อเช่น นี้นะคะว่าทุกวันนี้ค่ะนะคะดาว ดาวเสาร์นะคะก็มีคุณสมบัติในด้านให้ความรู้ความเข้าใจนะคะและก็การรู้จักควบคุมตนเองความ ยับยั้งชั่งใจการตัดสินใจและการมีความรับผิดชอบพืชที่เกี่ยวกับราศีนี้นะคะก็คือต้นแอสเพนต้น แอเดอร์ต้นต้นปาล์มต้นสนนะคะต้นที่แข็งแกร่งนั่นเองจะสังเกตนะคะต้นสนเนี่ยทน ทุกฤดูกาลนะคะมันอยู่ทุกฤดูกาลนั่นเองมันอดทนสูงก็เปรียบเสมือนกับนะคะ อา ดาวเสาร์นั่นเองที่มีความอดทนสูงฉะนั้นราศีมังกรก็มักจะมีความอดทนตามดาวเสาร์นั่นเองนะคะนี่ก็คือก็คือต้นไม้ที่มีความอดทนนะคะก็จะ อ่าเปรียบเทียบให้เห็นราศีมัน มันเข้ากับต้นไม้ที่มีความอดทนอะไรบ้างนะคะนอกจากนี้ค่ะนะคะถ้าพูดถึงสีก็จะเป็นสี อ่าสีโทนนะสีครามสีส้มนะคะวันที่เหมาะสมก็คือวันเสาร์นั่นเองเลขมงคลก็คือเลขแปดค่ะอัญมณีและโลหะนะคะก็คือโกเมนนะคะและก็ตะกั่วนี่ก็คือความหมายทั่วไปนะคะของอุปนิสัยหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับราศีมังกรที่มันจะ เสริมดวงชะตาได้นั่นเองนะ ธรรมชาติของชาวราศีมังกรค่ะคนที่เกิดในราศีมังกรได้รับอิทธิพลดาวเสาร์ดาวแห่งบทเรียนอันหนัก หนักหนาสติปัญญาเฉลียวฉลาดซึ่งทำให้คนในราศีนี้เป็นคนมีจิตวิญญาณแบบดั้งเดิมนะคะ ชอบเดินตามประเพณีนะและ เล่นอยู่ในกฎคนดาวเสาร์เชื่อในเรื่องของนะการควบ ควบคุมบังคับเพราะพวกเขาเชื่อว่าชีวิตก็เหมือนกับนะ สมรภูมิลบนั่นเองนะพูดง่ายๆเขามองทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันต้องอยู่ในกฎระเบียบนั่นเองนะต้องทำตามกฎระเบียบนะคะและนี่คือข้อดีของเขาเลยนะคะฉะนั้นเขาก็ปรับเข้ากับนะคะระเบียบต่างๆได้ดีราศีมังกรนะคะเป็นผู้ทะเยอทะยานมีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นแพะที่ กำลังไต่ขึ้นไปบนยอดเขาทุกอย่างทุกย่างก้าวนะคะเต็มไปด้วยความระมัดระวังเป็นภาพสะท้อนเดียวกับชาวราศีมังกรที่อดทนกับทุกอย่างแบบเดียวกันนะคะทุก นะทุกอ่าทุกคนนะคะถ้าเกิดราศีนี้นะคะข้อนี้ถือว่านะเป็นจุดดีจุดแข็งถ้าเพื่อนๆท่านใดมีจุดนี้อยู่นั่นแหละ จะทำให้เราค่ะฝ่าฟันสิ่งต่างๆได้เพราะเราอดทนนั่นเองนะคุณจะยอมเสียสละสิ่งดีในวันนี้หากนั่นหมายถึงจะได้รับสิ่งดีกว่าในวันข้างหน้าพูดง่ายๆจะยอมอดทนในวันนี้ค่ะนะคะเพื่อรอ สิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้าค่ะนี่ก็คือเปรียบเทียบนะคะนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้นะคะราศีนี้ค่ะมักได้รับความสำเร็จนะคะในอนาคตนั่นเองรวมไปถึงมิตรภาพมากกว่าราศีอื่นเพราะนะคะเป็นคนอดทนมากกว่าใครนั่นเองชาวราศีมังกรผู้แข็งนะ แข่งขันเป็นคนเอาใจใส่ครอบครัวมิตรสหายและบุคคลเหล่านั้นค่ะต่างก็เชื่อถือคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพราะคุณเป็นคนรักษาคำพูดนะคะ แต่อย่าลืมนะคะอย่าลืมสนุกกับชีวิตบ้างเพราะบางครั้งค่ะราศีมังกรก็มักจะซีเรียสหรือว่าเครียดกับชีวิตเกินไปนั่นเองก็แบ่งตัวเองให้พักผ่อนค่ะดูแลตัวเองมีเวลาก็แบ่งตัวเองไปเที่ยวพาครอบครัวไปพักผ่อนบ้างนะคะไปนะไปชื่นชมธรรมชาติทะเลบ้างก็จะดีมันจะได้พักผ่อนนั่นเองนะคะยินดีกับชัยชนะบางอย่างบ้างนะคะถ้าเกิดคุณได้รับรางวัลก็ยินดีไปแสดงไปแสดงเลี้ยงฉลองบ้างนี่ก็คือสิ่งที่นะคะอ่าตำราเขาให้ความหมายไว้นั่นเองสำหรับพฤติกรรมของราศีมังกรเนื่องจากมีดาวเสาร์ส่งผลและมีดาวเสาร์ประจำตัวด้วยนะคะดาวเสาร์ที่ส่งผลต่อมังกรนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นในเรื่องของดาวแห่งเงื่อนไขกฎเกณฑ์การรวมศูนย์กันการมีประสบการณ์นะชีวิตที่ยากลำบากรวมไปถึงความมีวินัยความตรงต่อเวลาการเก็บรักษาสิ่งสำคัญดาวสงดาวเสาร์ส่ง อิทธิพลต่อราศีมังกรแล้วก็ยังมีราศีตุลอีกด้วยนะคะเป็นดาวแห่งเงื่อนไขกายวัตถุนั่นเองนะคะตรงกันข้ามกับพฤหัสหรือดาวอื่นๆนะคะที่มีความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะคะสะท้อนถึงบุคลิกนะคะของคนราศีนี้ค่อนข้างถูกจำกัดด้านความกลัวนี่คือจุด จุดนะ จุดเกี่ยวกับความกลัวความคิดมากความกังวลค่ะเขาเรียกว่าจุดอ่อนนั่นเองนะและบางครั้งขาดความมั่นใจนะคะนะนี่ก็คือภาพรวมนะคะของชาวราศีมังกรนะคะเพื่อนก็ถือว่าข้อ ข้อที่เป็นจุดแข็งก็เยอะอยู่นะคะจุดแข็งมีความอดทนเฉลียวฉลาดค่ะนะและก็นะคะเป็นคนที่มีระเบียบวินัยนะคะ ทำอะไรทำจริงนะและมักจะลงมือทำแบบจริงๆจังๆนี่คือความอดทนเลยนะคะส่วนจุดอ่อนต้องระมัดระวังเลยเรื่องของความคิดมากค่ะนะคะฉะนั้นก็ต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระค่ะนะคะเพราะหากเราไม่คิดมากมันเป็นสิ่งที่ดีและหากการคิดของเราโฟกัสจิตไปเรื่องงานเรื่องบวกๆอย่างนี้ดีค่ะใช้มันได้แต่ถ้าการคิดมากของเราเป็นเรื่องลบตรงนี้ต้องหยุดเลยควบคุมมันนะคะเพราะพลังจิตของเราค่ะมีผลการวิจัยในเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องขึ้นความคิดของเรากระแสความคิดของเรากระแสอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะมันเป็นแม่เหล็กดึงดูดค่ะเราจะดึงดูดสิ่งใดๆเข้ามาหาเราตามกระแสความคิดและความรู้สึกของเราเป็นหลักฉะนั้นคนมังกรหากคุณเป็นคนช่างคิดนะคะให้คุณเลือกคิดเฉพาะด้านดีๆเลือกคิดหรือโฟกัสจิตของคุณเฉพาะเป้าหมายสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นด้านบวกๆไว้เท่านั้นค่ะคุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณก็จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดสร้างความสำเร็จไวกว่าคนอื่นนะคะเพราะคุณเป็นช่างคิดนั่นเองแต่ถ้าช่างคิดแต่เป็นคิดด้านลบตรงนี้อันตรายนะคะเพราะมันจะดึงดูดเช่นเดียวกันค่ะจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ปรารถนาเข้ามาเช่นเดียวกันนะฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะเพราะชาวราศีมังกรมีเยอะค่ะคนไทยและมีทั่วโลกก็มีราศีมังกรชีวิตแตกต่างกันอยู่ที่อะไรรู้ไหมคะอยู่ที่เราควบคุมความคิดและความรู้สึกของเราได้หรือไม่ให้อยู่ในทิศบวกๆด้านดีๆถ้าอยู่ทิศดีๆคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะคุณมีพลังวิเศษมากกว่าคนอื่นนะคะนี่ก็คือสำหรับคลิปในวันนี้นะคะของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะดิฉันจะปิดท้ายด้วยตำรานะคะที่ดิฉันเขียนและนำมาประกอบในการอธิบายความหมายราศีนะคะ อ่าของดาวมังกรไอ้ขออภัยของชาวราศีมังกรนั่นเองที่มีดาวเสาร์มา มีอิทธิพลนะคะซึ่งเป็นตำรานะคะคู่มือหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชค่ะก็เป็นตำราที่ดิฉันเขียนขึ้นมานะคะเป็นการรวมศาสตร์สองศาสตร์ค่ะก็คือศาสตร์ของตะวันตกและศาสตร์ของไทยโบราณค่ะของไทยก็มีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ยังคงยึดโหราศาสตร์ของไทยอยู่นะคะเพราะเรามีสถานที่อยู่ที่นี่ก็ต้องยึดของไทยแต่ก็นำศาสตร์ของตะวันตกเข้ามาประกอบด้วยเสมอนะคะเพราะตะวันตกค่ะดิฉันจะอิงเรื่องวิทยาศาสตร์เป็นหลักค่ะนะคะในตำรานี้ก็มุ่งเน้นเรื่องกฎแห่งกรรมธรรมะในแง่วิทยาศาสตร์ผ่านตัวเลขค่ะนะคะโดยมีตัวเลขเรื่องกุศลอกุศลนะคะและก็จุติของเราในแง่ของวิทยาศาสตร์เข้ามาประกอบในการทำนายด้วยนะคะ นี่ก็คือตำราที่ดิฉันเขียนค่ะ ก็จะปิดท้ายด้วยตำรานี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มาฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ หากเป็นประโยชน์นะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe สไครนะคะ ก็สามารถกดซับกดติดตามไว้ได้นะคะ เพราะช่องนี้จะมีการแบ่งปันโหราศาสตร์ดูดวงรายเดือนรายอาทิตย์นะคะ และรวมถึงรายวันแบบไพ่ยิปซีค่ะ ก็สามารถตามได้นะคะ